วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ทั้งหมด 200 กว่าท่านนะครับโอ้โห ทุกคนผมเห็นเนี่ยคือตั้งใจแล้วก็เปิดกล้องกันหมดเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ตั้งใจฟังพี่นิสาใช่ไหม <laughs> นี่ใจมาล้วนๆกันเลยนะครับแต่ละคนสุดยอดมากๆเมื่อกี้เป็นโปรโมชั่นเป็นไงครับมีโปรโมชั่นของเครื่องกรองน้ำด้วยนะครับ ได้แก้วใช่ไหมครับ ใครนะครับที่มีเครื่องกรองน้ำรุ่นใหม่แล้วบ้างไหนขอดูมือหน่อย โอ้โห หลายท่านมากเลยมีเครื่องกรองน้ำเยอะหมดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับท้ายช่วงของผมนะครับจะมีคำถามแล้วก็มีรางวัลด้วย และให้ทุกคนนะครับตั้งใจฟังนะครับว่ามีอะไรที่ทำให้ วันนี้ได้อะไรจากโปรแกรมของเครื่องกรองน้ำสุดยอดมากๆเลยวันนี้ผมขอแชร์สไลด์แป๊บนึงครับ โอ้เกาหลีมาเลยไหม <laughs> อันนี้เห็นสไลด์ชัดเจนนะครับผม เนาะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ธัญปุรเชษฐ์ตาเวียงนะครับหรือโค้ชหมีในนามโค้ชหมีคิวทองนั่นแหละนะครับก็เป็นนักธุรกิจแอมเวย์นะครับระดับ Silver นะครับกำลังก้าวเข้าสู่นะครับ Gold ใช่ไหมครับอย่างที่น้องออนๆบอกเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับก็ทำธุรกิจแอมเวย์เต็ม 100% เลยนะครับเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของโปรแกรม InShape นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่คร่าวๆครับประวัติส่วนตัวนิดหน่อยนะครับผมก็จบวิศวะนะครับอุตสาหการเนาะ ราชมงคลกรุงเทพนะครับวิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพนั่นเองนะครับแล้วก็ จบหลักสูตรนะครับด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับแอฟเมดิกของนายแพทย์สมบูรณ์รุ่งพรชัยด้วยแล้วก็ได้เรียนนะครับเกี่ยวกับการลดน้ำหนักด้วยอาหารหลากหลายวิธีนะครับ จากมหาวิทยาลัยนะครับจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็ได้เรียนรู้เหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับผู้เปิดโอกาสนะครับในด้านทั้งสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ได้มีเข็มทิศเนี่ยนำทางให้ผมเดินในทางที่ลู่ทางที่ถูกต้องในวันนี้นะครับคนแรกก็คือ คุณธนเศรษฐภูมิโพสีนะครับแพลตินัม2ผู้สถาปนานะครับแล้วก็ คุณปุ่นวรัญญาบุญเรืองนะครับนายแพทย์สารัตน์หวังเจริญนะครับระดับเพชรครับกด88หรือกดหัวใจให้กับ upline ของผมทั้ง3ท่านด้วยครับ
คุณคิดว่าน้ำที่คุณดื่ม
วันนี้นะครับเราจะมาเปิดฟลอร์กันด้วยแบบคลิปเพื่อให้เป็นการไม่น่าเบื่อนะว่าทุกคนหลายคนรู้แล้วว่าวันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับอะไร นิดๆหน่อยๆนะครับ
คุณคิดว่าน้ำที่คุณดื่ม สะอาดจริงหรือเปล่า
ถึงเวลาดื่มน้ำคุณภาพ พบกับเครื่องกรองน้ำ eSpring ที่ช่วยกรองไมโครพลาสติก ด้วยชุดไส้กรองคาร์บอน E3
โอ้ sorry น่าจะ ค้างนะครับ
คุณคิดว่าน้ำที่คุณดื่ม
ขออีกรอบหนึ่ง
สะอาดจริงหรือเปล่า
ถึงเวลาดื่มน้ำคุณภาพ พบกับเครื่องกรองน้ำ eSpring ที่ช่วยกรองไมโครพลาสติก ด้วยชุดไส้กรองคาร์บอน E3
ก็ไตเติ้ลให้ดูนิดหน่อยนะครับ ทุกคนเราจะมาพูดเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำ eSpring รุ่นใหม่ของเรานั่นเอง และเมื่อกี้นะครับเขาก็พูดถึงตัวไหนครับ เป็นเครื่องกรองระบบคาร์บอนนะครับ E3 นั่นเองนะครับ ที่นะครับมีใครเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือครอบครัวของครับเครือญาติของ เซ็นทรัลนั่นเองนะครับ คุณป๊อกแล้วก็คุณมากกี้นั่นเองนะครับ และครอบครัว ของท่านนะครับ แล้วก็มีผู้นำของเรานะครับของ Amway ของ eSpring นั่นเอง โอ้โห บอกได้เลยว่าพรีเซนเตอร์ของเราไม่ธรรมดานะครับ เป็นเครือญาติระดับพันล้านหมื่นล้านนะครับ ยังมาทำให้เป็น brand ambassador ของ Amway เนาะ นี่ อันนี้ก็คือโฉมหน้าของเครื่อง eSpring ตัวใหม่ของเรานั่นเอง เป็นไงครับ สวยเนาะ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดูแบบหรูหรามาก แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วอ่ะทำไมเราถึงต้องมีเครื่องกรองน้ำ ทำไมเราถึงไม่อยากจะซื้อน้ำตามน้ำขวดดื่มเนาะ เพราะว่าตัวสิ่งนี้ไงครับ น้ำนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยของระดับโลกเลยนะครับ ว่าช็อกมากที่สุด คนนะครับเสียชีวิตจากการที่ ดื่มน้ำไม่สะอาดนาทีละ1คนนะครับ ทั่วโลก โอ้โห เป็นไงครับทุกคน ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าน้ำอ่ะที่เราดื่มนะครับ ในร่างกายเนี่ย สามารถทำให้เกิดโรคได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับโรคอุจจาระร่วงนะครับ หรือโรคบิดอหิวาตกโรคนะครับ หรือโรคไทฟอยด์นั่นเอง เนาะ ตรงจุดนี้ก็คือทำให้เนาะเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับ น้ำใครไม่ทานน้ำบ้างครับ มีไหม <laughs> น่าจะไม่มีนะครับ <laughs> เนาะทุกคนดื่มน้ำแล้วก็ในช่วงระหว่างโปรแกรมนะครับ คุณหมอก็ย้ำเลยว่า เราต้องดื่มน้ำเยอะๆ 2.5 ถึง 3 ลิตรนะครับ ต่อวันนั่นเองนะครับ แล้วทำไมวันนี้ผมต้องมาพูดเกี่ยวกับน้ำหรือ eSpring เนี่ยตัวใหม่ทำไมถึงเคลมเกี่ยวกับเรื่อง ไมโครพลาสติก วันนี้ ทุกคนทราบหรือเปล่าครับ ทราบก่อนหน้านี้ไหมว่าไมโครพลาสติกคืออะไร ตัวไมโครพลาสติกนี่แหละครับ คือภัยเงียบของเรา นี่ รู้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้ครับ ที่เราไม่ได้ดื่มน้ำ eSpring อ่ะ เรากินพลาสติกกันไปวันละเท่าไหร่ ผลวิจัยนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2563 นะครับ นี่ กองทุนสัตว์โลกนะครับ สากล WWF นะครับ เนาะก็วิจัยมาแล้วนะครับ เรานะครับ เฉลี่ยแล้วอ่ะ กินพลาสติก 5 กรัมต่อสัปดาห์ หรือเทียบเท่ากับกินบัตรเครดิต 1 ใบนะครับ ในทุกๆ 1 สัปดาห์ พวกเรากินไมโครพลาสติกไปแล้ว โอ้โห เป็นไงครับ น่ากลัวไหมครับ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ และตัวไมโครพลาสติกเนี้ย ถ้าเรากินมากๆดีไหมครับ เรากินข้าวดีกว่าเนาะ เราไปเคี้ยวแบบเนี้ยพลาสติก และทำไมไมโครพลาสติกเนี่ย ก่อให้ร่างกายเราเป็นอะไรครับ คือทำให้ร่างกายเรานะครับ เป็นสารตั้งต้นของโรคมะเร็งนั่นเอง โอ้โห เป็นไง เห็นแค่นี้ทุกคนก็รู้สึกว่าน่ากลัวมาก นะครับ แอมเวย์ก็ทำให้เรานะครับ พ้นจากวิกฤตไอ้พวกตรงเนี้ยครับ ตัวไมครอนเล็กๆนี่แหละครับ ที่สะสมเนาะ หลังจากนั้นทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่า แอมเวย์นะครับ ผลิตเครื่องกรองน้ำนี้มายาวนานกว่า 40 ปีแล้ว โอ้โห ตั้งแต่ปี 2527 เลย ใครยังไม่เกิดบ้างครับ <laughs> ใครยังไม่เกิดบ้าง 2527 กดเลข 8 มาให้ดูหน่อย นะครับ ใครยังไม่เกิดบ้างนะครับ อันนี้ก็คือรุ่นที่ 1 เนาะ เมื่อปี 2527 นะครับ แล้วก็ผลิตรุ่นที่ 2 ออกมานะครับ จนปัจจุบันก็จะเป็นรุ่น eSpring นั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ผ่านมาประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ 12 ปี 12 ปีนะครับ eSpring ก็เปลี่ยนมาเป็น เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ New eSpring นะครับ แล้วก็ได้ โหบอกได้เลยว่าวิวัฒนาการของ eSpring ตัวใหม่ของเราเนี่ย เปลี่ยนในรูปแบบ โฉมใหม่ แล้วก็ดูหรูดูแพงมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีการแบบว่า เรื่องคุณสมบัติที่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการปนเปื้อนกรอง สิ่งต่างๆนะครับ จากอันเดิม 160 ชนิด ปัจจุบันก็ 170 ชนิด ใช่ไหมครับ แล้วก็ยังเคลมเรื่องเกี่ยวกับการ ที่ได้การันตี นะครับ จาก NSF อีก โอ้โห ทั้งหมด 2 รางวัล ใครพอทราบไหมครับว่า NSF คืออะไร เนาะหลายคนก็ยังแบบเอ๊ะมันคืออะไรเนาะเดี๋ยวเรามีบอกนะครับ จนทำให้นะครับ เครื่อง eSpring นะครับ Pre-order นะครับเปิดมานะครับได้ไม่นานเองเมื่อ ประมาณ1เดือนที่แล้ว โอ้โห 7,000 เครื่อง หมดโซเอาไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าทุกคนจ้องกันมากเลยนะครับเพราะว่าเครื่อง eSpring ของเรานะครับ ได้เคลมว่าเป็นเครื่องที่ขายดีอันดับหนึ่งในไทยและ ในโลกนะครับก็เลยทำให้700เครื่องตอนนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับในการ pre-order ของรอบแรก หลังจากนี้ก็จะเป็นการจองในรอบถัดๆไปเนาะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ย ทำไมถึงมีคนที่จับตามองเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำตัวนี้มากมายเหลือเกินทั้งที่ ทั่วโลกเนี่ยก็มีหลายแบรนด์มากๆทำไม eSpring ถึงได้เป็นที่หนึ่งนะครับอย่างที่บอกที่ผมบอกเลยการันตีไปเลยนะครับว่ายอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลกและเขาก็ยังได้นะครับสิทธิบัตรนะครับ เจ้าแรกของโลกด้วยนะครับกับ NSF นะครับ UVC LED นะครับนี่ปรบมือให้กับ eSpring ด้วยนะครับเป็นเจ้าแรกของโลกเลยเนาะแล้วก็มี คำยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญนะครับมั่นใจในเครื่องกรองน้ำนะครับก็เป็นพวกผู้จัดการอาวุโสเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำระดับ global นะครับองค์กรเสริมอนามัยแห่งชาติระดับประเทศนะครับก็คือ NSF นั่นเองนะครับคนด้านบนนะครับเนี่ยคือ ผู้จัดการนะครับ ของNSF นะครับท่านที่2ก็คือเจฟซูเมตนะครับก็คือผู้พัฒนาด้านเทคโนโลยีนะครับ UVC LED นะครับของ Amway ก็การันตีไว้เนาะ ตรงนี้ก็คือ เคลมได้เลยว่าของเขาดีจริงและเอ๊ะ ระบบการทำงานอ่ะของเขาอ่ะ ดีแบบไหนวันนี้มีมาบอกครับ
ผมเชื่อมั่นในมาตรฐานของ eSpring วางใจได้เลยทุกครั้งที่ดื่มน้ำ eSpring มีทีมนักวิทยาศาสตร์และทีมวิศวกรที่คิดค้นเทคโนโลยีการกรองน้ำที่สะอาด ผ่านการทดสอบและได้รับสิทธิบัตรมากมาย จนออกมาเป็นเครื่องกรองน้ำที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งเครื่องกรองน้ำ eSpring เป็นรายแรกของโลกที่ได้รับรองจาก NSF เรื่องเทคโนโลยี UVC LED ด้วยนะครับ เพราะ eSpring ผ่านมาตรฐาน NSF ทั้งระบบ และยังได้รับมาตรฐาน Gold Seal จากสมาคมคุณภาพน้ำดื่มประเทศสหรัฐอเมริกา ด้านหลังเครื่องจึงมีโลโก้จาก 2 หน่วยงานนี้ติดอยู่ทุกเครื่องเลยนะครับ ดีไซน์สวย ดูทันสมัย ติดตั้งง่ายใช้งานสะดวก อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสมาตรฐานคุณภาพน้ำสะอาดที่มีประโยชน์ และมีคุณค่าแบบนี้เหมือนกัน คุณภาพน้ำสะอาดระดับโลกในแก้วนี้ eSpring ทำได้ครับ
เป็นไงครับ น่าใช้ไหมครับทุกคนเนาะคร่าวๆเราก็เหมือนว่าโอ้โห present นิดหน่อยก็คือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะใช้เครื่องกรองน้ำนี้เหลือเกิน แต่จริงๆอ่ะ เอ๊ะ ที่เขาการันตีมาเนี่ย ของ NSF เนี่ยจริงหรือเปล่า ผมก็ไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนครับ เจาะลึกไปอีกครับว่า NSF เนี่ยคืออะไรเรามีเอกสารกำกับแค่ไหนไม่ใช่การแค่พูดเฉยๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็คือ เครื่องนะครับกรองน้ำของเรานะครับ แล้วก็ มีเอกสารกำกับชัดเจนนะครับ คือเอกสารสิทธิบัตร สิทธิ ประสิทธิภาพนะครับ เครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยนะครับ ออกโดยจุดๆมีหมายเลขเรียบร้อยนะครับ แค่นั้นไม่พอนะครับ ละเอียดไปกว่านั้น ผมเจาะลึกไปถึงนี่เลยครับ <laughs> ได้นะครับ เครื่อง กรองไมโครพลาสติกนะครับ นี่เกี่ยวกับมาตรฐาน SSF นะครับเนาะว่า มีการวิจัยออกมาจริงนะครับ และมีใบประกาศจากทางNSF ของแท้นะครับถึง 2 ใบนะครับ การันตีได้เลยว่าเราไม่ได้แค่พูดหรือว่า โชว์ในเรื่องเกี่ยวกับแค่ตัวหนังสือธรรมดานะครับ สามารถเคลมได้จริงนะครับ มั่นใจได้นะครับ และบริษัทนะครับของ Amway นะครับ ก็ทุ่มงบประมาณนะครับ ไปถึงเท่าไหร่รู้ไหมครับทุกคน 100 ล้านบาทนะครับ เพื่อนะครับ การขยายตลาดและการ ผลิตสินค้านะครับ ดีๆ มาให้กับพวกเรานั่นเอง โอ้โห เยอะไหมครับ เนาะ100 ล้านบาทนะครับ แค่ ประยุกต์หรือพัฒนาการของเครื่องนะครับ กรองน้ำมานะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ ปรบมือให้กับ Amway นะครับ และตรงนี้นะครับก็มาดูกระบวนการนะครับของเครื่องกรองน้ำนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นนะครับ กรองชั้นหยาบเนาะกรองชั้นละเอียดนะครับกรองชั้น คาร์บอนกังนำนะครับเนาะของเครื่องรุ่นใหม่นะครับ จะแบ่งเป็น2 section นะครับ ก็คือตรงนี้ผ่านไส้กรองนะครับ และก็ตัวนี้ ที่เคลมกันนะครับ ก็คือ UVC LED นั่นเองก็คือเทคโนโลยีในการฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC LED นะครับ เครื่อง ของโลกอันแรกนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคนะครับ 99.99% และยังประหยัดพลังงานนะครับ 25% ของรุ่นใหม่ การันตีในการใช้งานถึง 10 ปีโอ้โห ทุกคนเป็นไงครับ เฮ้ย หลายๆคนก็บอกเครื่องอื่นน่ะก็ทำได้เหมือนกัน สามารถฆ่าเชื้อได้ 99.99% แต่เดี๋ยวก่อนครับทุกคน เพราะว่าของเราพิเศษกว่าตรงไหน ที่ 99.99% แต่ยังคงแร่ธาตุจำเป็นครับ ตรงนี้เก็บไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับกระบวนการ
ขอแนะนำเครื่องกรองน้ำ eSpring ที่มีเทคโนโลยี UVC LED และไส้กรองคาร์บอน E3 ซึ่งจะช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มให้ดียิ่งขึ้น เราจะเปลี่ยนสิ่งนี้ เป็นสิ่งนี้ได้ไหม มาดูกัน คุณจะได้เห็นถึงพลังของเครื่องกรองน้ำ eSpring แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม โปรดจำไว้ว่าอย่าทำการสาธิตนี้ที่บ้าน เพราะไส้กรองของคุณจะหมดอายุแน่ๆ มันจะดีกว่าถ้าคุณใช้ไส้กรองเพื่อให้ได้น้ำดื่มที่ใสสะอาด ส่วนเรื่องการสาธิตปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา เรามาเริ่มกันเลย ขณะที่น้ำอาซาอิบลูเบอรี่ไหลเข้าสู่ระบบ ไส้กรองคาร์บอน E3 จะช่วยลดสิ่งปนเปื้อนต่างๆ และ UVC LED จะยับยั้งการทำงานของจุลินทรีย์ นี่เป็นการกรองน้ำที่มีประสิทธิภาพมากสำหรับครอบครัวที่ต้องการน้ำดื่มที่มีคุณประโยชน์ และรสชาติดีในทุกๆวัน มาดูผลลัพธ์กัน เราได้น้ำที่ใสสะอาดกลับมา แต่รสชาติจะดีเหมือนหน้าตาหรือเปล่า รสชาติดีมาก ความแตกต่างที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เครื่องกรองน้ำ eSpring จาก Amway
เป็นไงครับเนาะการทดลองนะครับให้เป็นหน้าที่ของ Amway นะครับเราไม่ต้องไปทดลองเองนะครับเพราะไม่งั้นนะครับไส้กรองเราจะหมดอายุเร็วนั่นเองนะครับก็ทำให้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเครื่องกรองน้ำเราสามารถกรองน้ำที่ มีสารปนเปื้อนนะครับทำให้เป็นน้ำสะอาดและก็ใสและสามารถดื่มได้นะครับและข้อดีของการที่เราดื่มน้ำนะครับของ eSpring นะครับก็คือนะครับ พ้นจากการเป็น สารปนเปื้อนจากไมโครพลาสติกนั่นเองและก็ช่วยนำสารอาหารนะครับออกซิเจนที่ไปช่วยเซลล์ได้ดีนะครับช่วยขับเคลื่อนแบคทีเรียกระเพาะปัสสาวะนะครับช่วยย่อยป้องกันท้องผูกช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกายดีต่อสุขภาพไหมครับ และที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99% นั่นเองแต่ยังคง แร่ธาตุที่จำเป็นอยู่มีแร่ธาตุอะไรบ้างครับทุกคน 1 ก็คือฟลูออไรด์นั่นเอง 2 ก็คือแคลเซียมนะครับและก็ 3 ก็คือแมกนีเซียมนะครับโอ้โห สุดยอดมากที่ หลายๆแบรนด์นะครับทำไม่ได้เนาะ และเครื่อง eSpring นะครับดีรุ่นใหม่นะครับดีกว่ารุ่นเก่าอย่างไรนะครับนี่ผมก็นำมาเปรียบเทียบให้ดูกันแบบง่ายๆเลยเนาะว่าเครื่องก่อนหน้านี้นะครับของเรานะครับ เป็นไส้กรองคาร์บอนบวก UV ก็จริงแต่เวลาเราเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็คือ การเปลี่ยนเป็น ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงเนาะต้องหมุนเกลียวต้องเปลี่ยนต้องยกแล้วก็คือมีการปรับเปลี่ยนที่ยากแต่รุ่นใหม่ครับใช้เวลาแค่2นาทีก็สามารถเปลี่ยนไส้กรองได้แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือไส้กรองคาร์บอนรุ่นเก่าครับเราเปลี่ยนแค่เพียงปีละ1ครั้งแต่เราสูญเสีย ทรัพยากร ของคาร์บอนและก็ UV ไปด้วย แต่รุ่นใหม่ครับเปลี่ยนแค่ไส้กรองคาร์บอนปีละ1ครั้งเหมือนกันแต่ หลอด UVC ครับ LED นี่ครับ สามารถใช้งานได้ถึง10ปีโอ้โห เนาะ สุดยอดมากๆเลยนะครับเครื่องกรองน้ำ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับเครื่องกรองน้ำของเรานะครับชุดไส้กรองคาร์บอน E3 เนี่ยสามารถนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับน้ำขวดพลาสติกนะครับที่ความจุ500มิลลิกรัม นะครับ สามารถจุได้ทั้งหมด 10,000 ขวดครับ โอ้โห ก็คือประมาณ 5,000 ลิตรนั่นเองเนาะ แล้วก็ UVC LED นะครับที่บอกเมื่อกี้นี้ก็สามารถใช้ได้นานถึง10ปีหรือ500ชั่วโมง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เนาะ ก็ ทาง เกี่ยวกับเรื่องประหยัดไฟฟ้านะครับรุ่นใหม่ก็ประหยัดไฟฟ้าถึง 25% เมื่อเทียบกับรุ่นเดิมนะครับแล้วก็ช่วยลดขวดพลาสติกเพราะอะไรครับเพราะเรามีน้ำดื่มที่บ้านแล้วเราก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อเนาะก็ทำให้ พลาสติกอะลดไปประมาณถึง 10,000 ขวดนะครับเนาะแล้วก็ไส้กรองคาร์บอนนะครับกรองน้ำได้มากถึง 5,000 ลิตรอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นเท่านั้นยังไม่พอครับ นวัตกรรมที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องของ eSpring Amway นะครับ สามารถนะครับ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันตัวใหม่ด้วยว้าวเป็นไงครับทุกคนนี่ตัวด้านบนนะครับก็คือแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถเชื่อมต่อได้กับมือถือเลยโอ้โห สุดยอดมากๆนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปว่าแอปอะไรนะครับเนาะ นี่เท่านั้นไม่พอนะครับเนาะเนี่ยที่สามารถกรองน้ำได้10 ลิตรตัวนี้นะครับ แต่ นะครับทุกคนผมจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับการสูญเสียน้ำของการกรองแต่ละครั้งกับเครื่องอื่นกับ eSpring แตกต่างกันนะครับ ดูยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะครับ เครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับ กรองน้ำ10 ลิตรสามารถมาดื่มมาใช้ได้เลย10 ลิตรโดยไม่สูญเสียน้ำประหยัดไหม ประหยัดมากกว่า เครื่องกรองน้ำรุ่นอื่นๆนะครับ เนาะ กรองน้ำที่10 ลิตรเหมือนกันแต่สามารถนำมาดื่มหรือมาใช้จริงได้แค่เพียง3 ลิตรนะครับทุกคน นอกนั้นจะกลายเป็นน้ำที่กลั่นกรองแล้วก็ต้องทิ้งนะครับ สูญเสียน้ำไปทั้งหมด 70% มากกว่านำมาใช้อีก โอ้โห เป็นไงครับ ความคุ้มค่าของเครื่องกรองน้ำของเราเนาะทำให้เราประหยัดเรื่องค่าน้ำไปอีกนะครับ นี่ แล้วก็ช่วยโลกด้วยครับ เพราะว่าทำให้เราอ่ะไม่ต้อง มีทำให้เราอ่ะลดเกี่ยวกับเรื่องโลกพลาสติกที่ผมกล่าวไปนำเป็นเบื้องต้นเนาะว่าลดไปถึง 10,000 ขวดต่อปี นะครับ ต่อ1บ้านนะครับ แล้วทุกคนคิดดูดิครับ มี10บ้านอ่ะ โอ้โห ไม่รู้ว่า <laughs> เราต้องเสียขวดน้ำไปอ่ะกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านล้านขวดนะครับเราก็ทำให้โลกเราร้อนด้วยนะครับ นี่ จะจบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ตัวใหม่ของ Amway นะครับ ก็คือ Healthy Home นั่นเองนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ เอ๊ะ และทำไมต้องมีตัวแอปพลิเคชันนะครับ นี่ครับ คือความสะดวกสบายของ eSpring รุ่นใหม่นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ก็คือจะดูสถิติการใช้งานของไส้กรองเรานั่นเอง ไม่ต้องไปดูตามเครื่องเหมือนรุ่นเก่าเลยนะครับ ว่า เอ๊ะ อันนี้ใช้ไปเหลืออีกกี่ลิตร เหลืออีกขีดกี่ขีดนะครับ เราสามารถเช็คได้โทรศัพท์มือถือเลย และก็มีการแจ้งเตือนการเปลี่ยนไส้กรองด้วยครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆได้ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องกรองอากาศของเรา Atmosphere Sky ได้ด้วย และหลังจากนี้นะครับ ก็สามารถจะเชื่อมต่อกับอีกหลาย ๆ ตัวแต่ยังอุบไว้ก่อนครับ และสามารถสั่งซื้อเครื่องกรองได้ทันที เพียงแค่คลิกเดียวในโทรศัพท์มือถือครับ เนาะเป็นไงบ้างครับทุกคน ที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นน่ะ ใครนะครับ <laughs> ที่รู้สึกว่าโอ้โหน่าสนใจมากเลย ที่บ้านยังไม่มีเครื่องกรองน้ำนะครับ อยากใช้ไหมครับ อยากใช้เนาะแล้ววันนี้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมจะให้มาดูกระบวนการนะครับของ eSpring รุ่นใหม่กัน โอเค กดเป็น8นะครับ กดหัวใจลูกไฟรัวๆนะครับ ให้กับคลิปเมื่อกี้ของ eSpring รุ่นใหม่ด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็จบนะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องกรองน้ำ eSpring แล้ว และก็ยังแถมไปเกี่ยวกับเรื่องโปรโมชั่นอื่นๆนะครับ โอเค แล้ววันนี้พบกับโค้ชหมีคิวทองใหม่กับสาระน่ารู้เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอคืนไมค์ให้กับ MC ครับ